บทภาชนี มาติกา 173 ทำเองยืนอยู่ใกล้สั่งทูต สั่งทูตต่อทูตไม่สามารถทูตไปแล้วกลับมา ที่ไม่ลับสำคัญว่าที่ลับที่ลับสำคัญว่าที่ไม่ลับ ที่ไม่ลับสำคัญว่าที่ไม่ลับ ที่ลับสำคัญว่าที่ลับ พันนาด้วยกายพันนาด้วยวาจาพันนาด้วยกายและวาจา พันนาด้วยทูตพันนาด้วยหนังสือหลุมพราง ที่พิงการลอบวางเภสัช การนำรูปเข้าไปใกล้ การนำเสียงเข้าไปใกล้การนำกลิ่นเข้าไปใกล้การนำรสเข้าไปใกล้การนำโผฏฐัพพะเข้าไปใกล้การนำธรรมารมณ์เข้าไปใกล้ การบอกการแนะนำการนัดหมายการทำนิมิต ทำเอง174คำว่าทำเองคือลงมือฆ่าเองด้วยกายด้วยเครื่องประหารที่เนื่องด้วยกาย หรือด้วยเครื่องประหาร ที่ต้องซัดไป ยืนอยู่ใกล้ คำว่ายืนอยู่ใกล้คือ ยืนสั่งอยู่ที่ใกล้ๆว่าจงแทงอย่างนี้จงประหารอย่างนี้จงฆ่าอย่างนี้ สั่งทูต ภิกษุสั่งภิกษุว่า ท่านจงฆ่าผู้ชื่อนี้ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุรับคำสั่งสำคัญ ผู้นั้นว่าเป็นภิกษุนั้นจึงฆ่าผู้นั้นตาย ต้องอาบัติปาราชิกทั้งสองรูป ภิกษุสั่งภิกษุว่า ท่านจงฆ่าผู้ชื่อนี้ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้รับคำสั่งสำคัญ ผู้นั้นว่าเป็นผู้นั้น แต่ฆ่าผู้อื่นตาย ภิกษุผู้สั่ง ไม่ต้องอาบัติภิกษุผู้ฆ่าต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุสั่งภิกษุว่า ท่านจงฆ่าผู้ชื่อนี้ ต้องอาบัติทุกกฎภิกษุผู้รับคำสั่งสำคัญผู้นั้นว่าเป็นผู้อื่นแต่ฆ่าผู้นั้นตายต้องอาบัติปาราชิกทั้งสองรูป ภิกษุสั่งภิกษุว่า ท่านจงฆ่าผู้ชื่อนี้ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้รับคำสั่งสำคัญผู้นั้นว่าเป็นผู้อื่นและฆ่าผู้อื่น ภิกษุผู้สั่งไม่ต้องอาบัติภิกษุผู้ฆ่าต้องอาบัติปาราชิก สั่งทูตต่อ ภิกษุ วงเล็บผู้เป็นอาจารย์สั่งภิกษุวงเล็บ ชื่อว่า พุทธรักขิตะ ว่าท่านจงบอกภิกษุชื่อ วงเล็บธรรมรักขิตะนี้ว่า จงบอกภิกษุชื่อวงเล็บสังฆรักขิตะนี้ว่า ภิกษุชื่อนี้จงฆ่าบุคคลนี้ ดังนี้ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้รับคำสั่งไปบอกภิกษุอีกรูปหนึ่ง ต้องอาบัติทุกกฎภิกษุผู้ฆ่ารับคำสั่งภิกษุผู้สั่งครั้งแรกต้องอาบัติทุลใจภิกษุผู้ฆ่า ฆ่าบุคคลนั้นสำเร็จต้องอาบัติปาราชิกทุกรูป ภิกษุ วงเล็บผู้เป็นอาจารย์สั่งภิกษุวงเล็บชื่อพุทธรกิตะว่า ท่านจงบอกภิกษุชื่อ วงเล็บธรรมรคิตะนี้ว่า จงบอกภิกษุชื่อวงเล็บสังฆรคิตะนี้ว่า จงฆ่าบุคคลนี้ดังนี้ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้รับคำสั่งไปบอกภิกษุรูปอื่นต้องอาบัติทุกกฎ ผู้ฆ่ารับคำสั่งต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้ฆ่าฆ่าบุคคลนั้นสำเร็จภิกษุผู้สั่งครั้งแรกไม่ต้องอาบัติภิกษุผู้สั่งต่อและภิกษุผู้ฆ่าต้องอาบัติปาราชิก ทูตไม่สามารถ ภิกษุสั่งภิกษุว่าจงฆ่าบุคคลชื่อนี้ ต้องอาบัติทุกกฎภิกษุผู้รับคำสั่งไปแล้วกลับมาบอกว่ากระผมไม่สามารถฆ่าผู้นั้นได้ ผู้สั่งจึงสั่งอีกว่าจงฆ่าผู้นั้นในเวลาที่ท่านสามารถจะฆ่าได้ ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้รับคำสั่งฆ่าบุคคลนั้นสำเร็จต้องอาบัติปาราชิกทั้งสองรูป ทูตไปแล้วกลับมา ภิกษุสั่งภิกษุว่าจงฆ่าบุคคลชื่อนี้ ต้องอาบัติทุกกฎเธอสั่งแล้วเกิดความเดือดร้อนใจแต่ไม่ได้กล่าวให้ผู้รับคำสั่งได้ยินว่าอย่าฆ่า ภิกษุผู้รับคำสั่งฆ่าบุคคลนั้นสำเร็จต้องอาบัติปาราชิกทั้งสองรูป ภิกษุสั่งภิกษุว่าจงฆ่าบุคคลชื่อนี้ต้องอาบัติทุกกฎ เธอสั่งแล้วเกิดความเดือดร้อนใจจึงกล่าวให้ผู้รับคำสั่งได้ยินว่าอย่าฆ่าแต่ภิกษุผู้รับคำสั่งกล่าวว่าท่านสั่งผมแล้วฆ่าบุคคลนั้นภิกษุผู้สั่งไม่ต้องอาบัติ ภิกษุผู้ฆ่าต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุสั่งภิกษุว่าจงฆ่าบุคคลชื่อนี้ต้องอาบัติทุกกฎ เธอสั่งแล้วเกิดความเดือดร้อนใจจึงกล่าวให้ผู้รับคำสั่งได้ยินว่าอย่าฆ่าภิกษุผู้รับคำสั่งนั้นรับว่าดีละจึงงดเว้นไม่ต้องอาบัติทั้งสองรูป ที่ไม่ลับสำคัญว่าที่ลับ175ที่ไม่ลับภิกษุสำคัญว่าที่ลับกล่าวขึ้นว่า ทำอย่างไรบุคคลชื่อนี้จะถูกฆ่า ต้องอาบัติทุกกฎ ที่ลับสำคัญว่าที่ไม่ลับ ที่ลับภิกษุสำคัญว่าที่ไม่ลับกล่าวขึ้นว่า ทำอย่างไรบุคคลชื่อนี้จะถูกฆ่าต้องอาบัติทุกกฎ ที่ไม่ลับสำคัญว่าที่ไม่ลับ ที่ไม่ลับภิกษุสำคัญว่าที่ไม่ลับกล่าวขึ้นว่า ทำอย่างไรบุคคลชื่อนี้จะถูกฆ่าต้องอาบัติทุกกฎ ที่ลับสำคัญว่าที่ลับ ที่ลับภิกษุสำคัญว่าที่ลับกล่าวขึ้นว่าทำอย่างไรบุคคลชื่อนี้จะถูกฆ่าต้องอาบัติทุกกฎ พรรณนาด้วยกาย ที่ชื่อว่าพรรณนาด้วยกายได้แก่ภิกษุแสดงอาการต่างๆ ด้วยกายเป็นเหตุให้รู้ว่าผู้ใดตายอย่างนี้ผู้นั้นจะได้ทรัพย์ได้ยศหรือได้ไปสวรรค์ต้องอาบัติทุกกฎ มีผู้ใดผู้หนึ่งคิดจะตายแล้วทำให้เกิดทุกขเวทนาตามการพรรณนานั้น ต้องอาบัติทุลใจเขาตายต้องอาบัติปาราชิก พรรณนาด้วยวาจา ที่ชื่อว่าพรรณนาด้วยวาจา ได้แก่ ภิกษุกล่าวด้วยวาจาว่าผู้ใดตายอย่างนี้ผู้นั้นจะได้ทรัพย์ได้ยศ หรือได้ไปสวรรค์ต้องอาบัติทุกกฎ มีผู้ใดผู้หนึ่งคิดจะตาย แล้วทำให้เกิด ทุกขเวทนา ตามการพรรณนานั้นต้องอาบัติทุลใจเขาตายต้องอาบัติปาราชิก พรรณนาด้วยกายและวาจา ที่ชื่อว่าพรรณนาด้วยกายและวาจา ได้แก่ภิกษุแสดงอาการต่างๆด้วยกายและกล่าวด้วยวาจาว่า ผู้ใดตายอย่างนี้ผู้นั้นจะได้ทรัพย์ ได้ยศหรือได้ไปสวรรค์ต้องอาบัติทุกกฎ มีผู้ใดผู้หนึ่งคิดจะตายหรือทำให้เกิดทุกขเวทนาตามการพรรณนานั้น ต้องอาบัติทุลใจ เขาตายต้องอาบัติปาราชิก พรรณนาด้วยทูต ที่ชื่อว่าพรรณนาด้วยทูตได้แก่ภิกษุสั่งทูตว่า ผู้ใดตายอย่างนี้ผู้นั้นจะได้ทรัพย์ได้ยศ หรือได้ไปสวรรค์ ต้องอาบัติทุกกฎ มีผู้ใดผู้หนึ่งฟังสารของทูตแล้วคิดจะตายทำให้เกิดทุกขเวทนาตามการพรรณนานั้น ต้องอาบัติทุลใจเขาตายต้องอาบัติปาราชิก พรรณนาด้วยหนังสือ 176 ที่ชื่อว่าพรรณนาด้วยหนังสือได้แก่ ภิกษุเขียนหนังสือว่าผู้ใดตายอย่างนี้ผู้นั้นจะได้ทรัพย์ได้ยศหรือได้ไปสวรรค์ต้องอาบัติทุกกฎ ทุกตัวอักษร ผู้ใดผู้หนึ่งเห็นหนังสือคิดจะตายแล้วทำให้เกิดทุกขเวทนา ต้องอาบัติทุลใจ เขาตายต้องอาบัติปาราชิก หลุมพราง ที่ชื่อว่าหลุมพรางได้แก่ ภิกษุขุดหลุมพรางไว้เจาะจงมนุษย์ว่าบุคคลชื่อนี้จะตกลงไปตาย ต้องอาบัติทุกกฎ เมื่อบุคคลชื่อนั้นตกลงไปได้รับทุกขเวทนา ต้องอาบัติทุลใจ เขาตายต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุขุดหลุมพรางไว้ไม่เจาะจงด้วยคิดว่าใครก็ได้จะตกลงไปตาย ต้องอาบัติทุกกฎ มนุษย์ตกลงไปในหลุมนั้นภิกษุผู้ขุดต้องอาบัติทุกกฎ เมื่อมนุษย์ตกลงไปแล้วได้รับทุกขเวทนาต้องอาบัติทุลใจ เขาตายต้องอาบัติปาราชิก ยักษ์ เปรต หรือสัตว์เดรัจฉานมีกายเป็นมนุษย์ ตกลงไปในหลุมนั้น ต้องอาบัติทุกกฎ เมื่อตกลงไปแล้วได้รับทุกขเวทนา ต้องอาบัติทุกกฎ ยักษ์เป็นต้นนั้นตายต้องอาบัติทุลใจ สัตว์เดรัจฉาน ตกลงไปในหลุมนั้น ต้องอาบัติทุกกฎ เมื่อตกลงไปแล้วได้รับทุกขเวทนา ต้องอาบัติทุกกฎ สัตว์เดรัจฉานตาย ต้องอาบัติปาจิตตี ที่พิง 177 ที่ชื่อว่าที่พิงได้แก่ ภิกษุวางสัตราไว้ในที่พิง หรือทายาพิษ ทำให้ชำรุด หรือวางไว้ที่ริมบ่อ เหว หรือที่ลาดชันด้วยหมายใจว่า จะมีผู้ตกลงไปตายด้วยวิธีนี้ ต้องอาบัติทุกกฎ มีผู้ได้รับทุกขเวทนา เพราะต้องสาตรา ถูกยาพิษหรือตกลงไปต้องอาบัติทุลใจ เขาตายต้องอาบัติปาราชิก การลอบวาง ที่ชื่อว่าการลอบวางได้แก่ ภิกษุวางดาบ หอก ฉมวก หลาว ไม้ค้อน หิน มีด ยาพิษ หรือเชือกไว้ใกล้ๆ ด้วยตั้งใจว่าจะมีผู้ตายด้วยของสิ่งนี้ ต้องอาบัติทุกกฎ มีผู้คิดว่าเราจะตาย แล้วยังทุกขเวทนาให้เกิดด้วยสิ่งของนั้น ต้องอาบัติทุลใจ เขาตายต้องอาบัติปาราชิก เภสัช ที่ชื่อว่าเภสัชได้แก่ ภิกษุให้เนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง หรือน้ำอ้อย ด้วยตั้งใจว่าเขาลิ้มเภสัชนี้แล้วจะตาย ต้องอาบัติทุกกฎ เมื่อเขาลิ้มเภสัชนั้นแล้วได้รับทุกขเวทนา ต้องอาบัติทุลใจ เขาตายต้องอาบัติปาราชิก การนำรูปเข้าไปใกล้ 178 ที่ชื่อว่านำรูปเข้าไปใกล้ได้แก่ ภิกษุนำรูปที่ไม่น่าพอใจ น่ากลัว น่าหวาดเสียว เข้าไปใกล้ด้วยตั้งใจว่าเขาเห็นรูปนี้แล้วจะตกใจตาย ต้องอาบัติทุกกฎ เขาเห็นรูปนั้นแล้วตกใจ ต้องอาบัติทุลใจ เขาตายต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุนำรูปที่น่าพอใจ น่ารัก น่าจับใจเข้าไปใกล้ด้วยตั้งใจว่า เขาเห็นรูปนี้แล้วจะสู้ผอมตายไป เพราะไม่ได้วงเล็บรูปนั้น ต้องอาบัติทุกกฎ เขาเห็นรูปนั้นแล้วสู้ผอม เพราะไม่ได้วงเล็บรูปนั้น ต้องอาบัติทุลใจ เขาตายต้องอาบัติปาราชิก การนำเสียงเข้าไปใกล้ ที่ชื่อว่านำเสียงเข้าไปใกล้ได้แก่ ภิกษุนำเสียงที่ไม่น่าพอใจ น่ากลัวน่าหวาดเสียวเข้าไปใกล้ด้วยตั้งใจว่าเขาฟังเสียงนี้แล้วจะตกใจตายต้องอาบัติทุกกฎ เขาได้ยินเสียงนั้นแล้วตกใจต้องอาบัติทุลใจเขาตายต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุนำเสียงที่น่าพอใจไพเราะจับใจเข้าไปใกล้ด้วยตั้งใจว่าเขาฟังเสียงนี้แล้วจะสู้ผอมตายไปเพราะไม่ได้วงเล็บเสียงนั้น ต้องอาบัติทุกกฎเขาเห็นรูปนั้นแล้วสู้ผอม เพราะไม่ได้วงเล็บเสียงนั้นต้องอาบัติทุลใจเขาตายต้องอาบัติปาราชิก การนำกลิ่นเข้าไปใกล้ ที่ชื่อว่านำกลิ่นเข้าไปใกล้ได้แก่ภิกษุนำกลิ่นที่ไม่น่าชอบใจน่ารังเกียจ น่าคลื่นไส้เข้าไปใกล้ด้วยตั้งใจว่าเขาสูดกลิ่นนี้แล้วจะตายไปเพราะรังเกียจเพราะคลื่นไส้ต้องอาบัติทุกกฎ เขาสูดกลิ่นแล้วเกิดทุกขเวทนาเพราะรังเกียจ เพราะคลื่นไส้ต้องอาบัติทุลใจเขาตายต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุนำกลิ่นที่น่าพอใจเข้าไปใกล้ด้วยตั้งใจว่าเขาสูดกลิ่นนี้แล้วจะสู้ผอมตายไปเพราะไม่ได้วงเล็บกลิ่นนั้น ต้องอาบัติทุกกฎเขาเห็นรูปนั้นแล้วสู้ผอมเพราะไม่ได้วงเล็บกลิ่นนั้น ต้องอาบัติทุลใจ เขาตายต้องอาบัติปาราชิก การนำรสเข้าไปใกล้ ที่ชื่อว่าการนำรสเข้าไปใกล้ได้แก่ภิกษุนำรสที่ไม่น่าชอบใจน่ารังเกียจ น่าสะอิดสะเอียนเข้าไปใกล้ด้วยตั้งใจว่าเขาลิ้มรสนี้แล้วจะตายเพราะรังเกียจเพราะสะอิดสะเอียน ต้องอาบัติทุกกฎเมื่อเขาได้ลิ้มรสนั้นแล้วยังทุกขเวทนาให้เกิดเพราะรังเกียจเพราะสะอิดสะเอียนต้องอาบัติทุลใจเขาตายต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุนำรสที่น่าชอบใจเข้าไปใกล้ด้วยตั้งใจว่า เขาลิ้มรสนี้ แล้วจะสู้ผอมตายเพราะไม่ได้วงเล็บรสนั้น ต้องอาบัติทุกกฎเขาเห็นรูปนั้นแล้วสู้ผอมเพราะไม่ได้วงเล็บรสนั้น ต้องอาบัติทุลใจเขาตายต้องอาบัติปาราชิก การนำโผฏฐัพพะเข้าไปใกล้ ที่ชื่อว่าการนำโผฏฐัพพะเข้าไปใกล้ได้แก่ภิกษุนำโผฏฐัพพะ ที่ไม่น่าพอใจ มีสัมผัสไม่สบายและแข็งกระด้างเข้าไปใกล้ ด้วยตั้งใจว่าเขาถูกต้องสิ่งนี้แล้วจะตายต้องอาบัติทุกกฎ เมื่อเขาถูกต้องสิ่งนั้นแล้วเกิดทุกขเวทนา ต้องอาบัติทุลใจ เขาตายต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุนำโผฏฐัพพะที่น่าพอใจ มีสัมผัสสบายอ่อนนุ่มเข้าไปใกล้ด้วยตั้งใจว่าเขาถูกต้องสิ่งนี้แล้วจะสู้ผอมตายเพราะไม่ได้วงเล็บโผฏฐัพพะนั้น ต้องอาบัติทุกกฎเขาถูกสิ่งนั้นแล้วซูบผอมเพราะไม่ได้วงเล็บโผฏฐัพพะนั้นต้องอาบัติทุลใจเขาตายต้องอาบัติปาราชิก การนำธรรมารมเข้าไปใกล้ ที่ชื่อว่าการนำธรรมารมเข้าไปใกล้ได้แก่ ภิกษุแสดงเรื่องนรกแก่คนผู้ควรจะเกิดในนรกด้วยตั้งใจว่า เขาฟังเรื่องนรกนี้แล้วจะตกใจตาย ต้องอาบัติทุกกฎ เขาฟังเรื่องนั้นแล้วตกใจต้องอาบัติทุลใจเขาตายต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุแสดงเรื่องสวรรค์แก่บุคคลผู้กระทำความดีด้วยตั้งใจว่า เขาฟังเรื่องนี้แล้วจะสมัครใจตาย ต้องอาบัติทุกกฎเขาฟังเรื่องนั้นแล้วคิดว่าเราจะยอมตายละ แล้วทำทุกขเวทนาให้เกิดขึ้น ต้องอาบัติทุลใจเขาตายต้องอาบัติปาราชิก การบอก 179 ที่ชื่อว่าการบอกได้แก่ภิกษุถูกถามแล้วบอกว่าท่านจงตายอย่างนี้ผู้ตายอย่างนี้จะได้ทรัพย์ได้ยศหรือได้ไปสวรรค์ต้องอาบัติทุกกฎ เขาคิดว่าจะตายแล้วยังทุกขเวทนาให้เกิดตามการบอกนั้นต้องอาบัติทุลใจ เขาตายต้องอาบัติปาราชิก การแนะนำ ที่ชื่อว่าการแนะนำได้แก่ ภิกษุ ที่เขาไม่ได้ถามแต่แนะนำให้เขาตายว่าท่านจงตายอย่างนี้ผู้ตายอย่างนี้จะได้ทรัพย์ได้ยศหรือได้ไปสวรรค์ ต้องอาบัติทุกกฎเขาคิดว่าจะตาย แล้วยังทุกขเวทนาให้เกิดตามการแนะนำนั้น ต้องอาบัติทุลใจเขาตายต้องอาบัติปาราชิก การนัดหมาย ที่ชื่อว่าการนัดหมายได้แก่ ภิกษุทำการนัดหมายว่าจงฆ่าเขาตามเวลานัดหมายนั้นคือ ในเวลาก่อนอาหารหรือในเวลาหลังอาหาร ในเวลากลางคืนหรือในเวลากลางวัน ต้องอาบัติทุกกฎ ผู้รับคำสั่งฆ่าเขาสำเร็จตามเวลานัดหมายนั้นต้องอาบัติปาราชิกทั้งสองรูปฆ่าเขาได้ก่อนหรือหลังเวลานัดหมายนั้นผู้นัดหมายไม่ต้องอาบัติผู้ฆ่าต้องอาบัติปาราชิก การทำนิมิต ที่ชื่อว่าการทำนิมิตได้แก่ภิกษุทำนิมิตว่าเราจะขยิบตายักคิ้วหรือผงกศีรษะ ท่านจงฆ่าเขาตามที่เราทำนิมิตนั้น ต้องอาบัติทุกกฎ ผู้รับสัญญาณฆ่าเขาสำเร็จตามนิมิตนั้น ต้องอาบัติปาราชิกทั้งสองรูปฆ่าเขาได้ก่อนหรือหลังการทำนิมิตนั้นผู้ทำนิมิตไม่ต้องอาบัติผู้ฆ่าต้องอาบัติปาราชิก ปาราชิก ปาราชิก